มาพี่คนดีคนเดิมกลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ซึ่ง ซึ่งไอเกมปวดประสาทนี่ที่มีบางคนตั้งกลุ่มมัน ซึ่งผมจะมาทำ คิว แอนด์ เอ แต่ไม่มีคำถาม ใจไง ไม่เป็นไร เราอย่าไปสนพวกนั้นเลย เรามารวมกันชี้คำถามแรกเลยลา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  บอกก่อนมีสี่คำถาม ไปเริ่มกันที่คำถามแรกเลยครับ ไปกันเลย โอเค มากันที่คำถามแรก เคยกินขี้มากี่ก้อง ไม่เคยกินครับ สอง เคยเอามีดแทงตัวเองไหม ไม่ จิตใจมันทำด้วยอะไรนี่ A P O T O คุณอย่าไปสนใจคนเมื่อกี้เลย มากันที่คนต่อไป เคยเบื่อบ้างไหม ไม่ครับ เล่นเกมตลอด เคยท้อแท้เรื่องการทำ YouTube ไหม เคย เรื่องทำแถบหน้าปกช่อง ชื่ออะไร พีทไง บอกทุกคลิป เคยเครียดเรื่องอะไรบ้าง ไม่เคย สอบได้ที่อะไร หนึ่งครับ กักตัวทำอะไร เล่นเกมครับ เมื่อไหร่โควิดจะหาย จนกว่าลุงข้างบ้านเขาจะหาวิธีแก้มาได้มั้ง ผมจะโดนจับปะเนี่ย รู้สึกยังไงเมื่อต้องเรียนออนไลน์ ไม่รู้ แล้วน้ำหนักได้ยังไง เพียงแค่คุณเดินทุกวัน ชอบสีอะไร สีแดงแรงฤทธิ์ครับ เออมากันที่คำถามสุดท้าย คุณอาจจะเห็นมุมขวาล่างมันมีคลิปอะไรก็ไม่รู้คือ คลิปที่ผมจะตัดต่อภายในภายหน้า ไปกันที่คำถามสุดท้าย และคำถามสุดท้าย ก็คือผมเองเนี่ยแหละ ที่มาถามกับตัวเองว่า เบื่อไหม ที่มานั่งตอบ คิว แอนด์ เอ เออ ก็ เบื่อ งั้น ไปเทปสิรออะไร